สี่กุมารจีนสร้างผลงานบันลือโลก ต่างคนต่างทะลุมาถึงรอบรองชนะเลิศ สวัสดีครับ สรุปผลแข่งขัน สนุกเกอร์ รายการ World Grand Prix สองพันยี่สิบหก ณ ไคตั๊กอารีนา เมือง HongKong เขตปกครองพิเศษ HongKong ประเทศจีน แชมป์เก่าปี สองพันยี่สิบห้า นิวโรเบิร์ตสัน เอาชนะสจวตบิงแฮม สิบ ต่อ ศูนย์ เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด ร้อยสี่สิบหก แต้ม จัดทรัมป์ เงินรางวัลแชมป์ แสนแปดหมื่น ปอนด์ รองแชมป์ แปดหมื่น ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด หมื่น ปอนด์ รูปแบบการแข่งขันเป็นรายการสะสมคะแนน แชมป์เก่าของรายการจะได้รับเชิญเป็นอันดับหนึ่ง ส่วนแชมป์โลกคนปัจจุบันจะได้รับเชิญเป็นอันดับ สอง และที่เหลือจะพิจารณาจากอันดับโลก จากการคัดเลือกและการจัดอันดับในการแข่ง Player Series ในรอบ หนึ่ง ปี ซึ่งปีนี้มีนักสนุกเกอร์หนึ่งเดียวจากประเทศไทย คือ เอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh อยู่ลำดับที่ ยี่สิบหก ได้รับเชิญเข้าร่วมแข่งขันด้วย
หลังจากออกกำลังกาย ใครปวดคอ บ่าไหล่จนหงุดหงิดทั้งวัน ฟังทางนี้ก่อน
ใครปวดบ่อยอย่าทน กล่องนี้ราคาหลักสิบแต่ช่วยทั้งวัน ดิฉันแปะเองใช้เองถึงกล้าพูด กดลิงก์ใต้คลิปตอนนี้เลยก่อนของหมด
ผลแข่งประจำวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รอบ แปด คนใช้ระบบ ห้า ใน เก้า เฟรม จางอันตา ชนะอูอี้เจ๋อ ห้า ต่อ สอง เฟรม เซียวกัวตง ชนะซื่อเจียหุย ห้า ต่อ สอง เฟรม โจเย่อหลวน ชนะอาลีคาเตอร์ ห้า ต่อ สี่ เฟรม
โจเย่อหลงให้สัมภาษณ์หลังเกมว่า ผมอยากชนะแมตช์นี้มากจริง ๆ ซึ่งทำให้ผมรู้สึกกดดันและประหม่าเล็กน้อย โจวัย ยี่สิบแปด ปีกล่าว ผมโชคดีอยู่บ้าง แต่ที่สำคัญที่สุดคือ ผมสามารถควบคุมสติภายใต้ความกดดันได้ ผมรู้ว่าแมตช์นี้กำลังสร้างประวัติศาสตร์ โดยมีผู้เล่นชาวจีน สี่ คน เข้าถึงรอบรองชนะเลิศของการแข่งขันจัดอันดับ นี่เป็นก้าวสำคัญ และทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นในการก้าวต่อไป ผู้เล่นชาวจีนจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ กำลังทำผลงานได้ดี ซึ่งทำให้เราเรียนรู้จากกันและกัน ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน และกระตุ้นซึ่งกันและกันได้ พรุ่งนี้คงไม่ใช่แมตช์ที่ง่ายแน่ ๆ กับจาง เขาอยู่ในฟอร์มที่ดีมาก และเรารู้จักกันดี ผลการแข่งขันจะขึ้นอยู่กับว่า ใครจะทำผลงานได้ดีกว่าในวันนั้น
เจ้าซินถง ชนะคริสเวคคลิน ห้า ต่อ สี่ เฟรม
เจ้าซินถงให้สัมภาษณ์ว่า แน่นอนว่าผมดีใจมากที่ผ่านเข้ารอบ แม้ว่าเอาจริง ๆ แล้วเราทั้งคู่เล่นไม่ดีเลยตั้งแต่ต้นจนจบ อาจเป็นเพราะวันนี้ผมไอเล็กน้อยทำให้ผมพลาดเองในหลายช็อตที่ง่าย ๆ ผมอาจมีอาการแพ้ ดังนั้นทุกครั้งที่ผมกลับไปกวางตุ้ง ผมมักจะไอ มันคงจะดีขึ้นในอีก สองสาม วัน และบางทีผมอาจจะเล่นได้ดีขึ้นในวันพรุ่งนี้ ตอนที่ผมนำอยู่ สี่ ต่อ หนึ่ง แล้วเขาเริ่มไล่ตามมา ผมก็สงสัยเหมือนกันว่า ถ้าผมแพ้จะเป็นยังไง แต่ผมก็บอกตัวเองเสมอว่า ให้ค่อยๆเล่นไปทีละช็อต และจบเกมให้เด็ดขาดเมื่อมีโอกาส
ผู้ที่ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ รับเงินรางวัล สามหมื่นห้าพัน ปอนด์ หรือประมาณ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น บาท ส่วนผู้ที่ตกรอบ แปด คน รับเงินรางวัล สองหมื่น ปอนด์ หรือประมาณ แปดแสนหกหมื่น บาท ณ ปัจจุบันผู้แทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แต้ม เซียวกัวตงในนัดที่เอาชนะรอนนี่โอซาลิแวน ห้าต่อ สาม เฟรม รอบ สิบหก คน ตั้งแต่รอบ สามสิบสอง คนจัดแบ่งเป็น สอง สาย สายบน รอบรองชนะเลิศ โจเย่อหลวนพบกับจางอันตา สายล่าง รอบรองชนะเลิศ เซียวกัวตงพบกับเจ้าสิ้นถง โปรแกรมถัดไป สนุกเกอร์ รายการ World Grand Prix สองพันยี่สิบหก ณ ไคตั๊ก อารีน่า เมือง HongKong เขตปกครองพิเศษ HongKong ประเทศจีน
หลังจากออกกำลังกาย ใครปวดคอ บ่าไหล่จนหงุดหงิดทั้งวัน ฟังทางนี้ก่อน
นั่งทำงานนานปวดตึงปวดลึก แปะแผ่นร้อนบางยี่ห้อ ไม่รู้สึกอะไร กินยาก็ไม่อยากกินกลัวกระเพาะพัง รอบเดือนของผู้หญิง ปวดตึง ปวดลึก แปะแผ่นร้อนบางยี่ห้อ ไม่รู้สึกอะไร กินยาก็ไม่อยากกิน กลัวกระเพาะพัง
อันนี้ M L Yoko Yoko Heat Patch Go แปะปุ๊บ ความร้อนมาเลย ไม่แสบแต่ซึมลึกตึงๆที่คอบ่าไหล่ คลายจริง
ใส่ทำงาน ใส่นอนก็ได้ ร้อนนานหลายชั่วโมง คือจากปวดจี๊ด แฮป โล่ง แฮป ขยับคอได้สบาย ใครปวดบ่อยอย่าทน กล่องนี้ราคาหลักสิบแต่ช่วยทั้งวัน ดิฉันแปะเองใช้เองถึงกล้าพูด กดลิงก์ใต้คลิปตอนนี้เลยก่อนของหมด
ไฮไลท์วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รอบรองชนะเลิศ ใช้ระบบ หก ใน สิบเอ็ด เฟรม เวลาเที่ยงตรง โจเย่อหลวนพบกับจางอันตา ประวัติที่ผ่านมาเคยเจอกัน หก ครั้ง ต่างฝ่ายต่างชนะคนละ สาม ครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการ English Open สองพันยี่สิบสาม รอบ แปด คน จางอันตาชนะ ห้า ต่อ สี่ เฟรม ผลงานในรอบปีที่ผ่านมา โจเย่อหลวนลงแข่ง สี่สิบ นัด ชนะ ยี่สิบเจ็ด แพ้ สิบสาม ครั้ง จางอันตาลงแข่ง ห้าสิบสี่ นัด ชนะ สามสิบเอ็ด แพ้ ยี่สิบ เสมอ สาม ครั้ง เทียบเคียงฟอร์มการแทงที่ผ่านมา ดูเหมือนโจเย่อหลวนจะมีสถิติที่ดีกว่า แต่จางอันตาทำผลงานได้ดีเมื่อเข้ารอบลึกๆ งานนี้ฟัดกันหนัวไม่มีใครกลัวใคร เพราะต่างก็ต้องการสร้างผลงานให้กับตัวเอง เวลา หกโมงเย็น เซียวกัวตงพบกับเจ้าสิ้นถง ประวัติที่ผ่านมาเคยเจอกัน สิบเอ็ด ครั้ง เซียวกัวตงชนะ สี่ ครั้ง เจ้าสิ้นถงชนะ เจ็ด ครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการแชมเปี้ยนชิพลีก สองพันยี่สิบหก รอบแบ่งกลุ่ม เจ้าสิ้นถงชนะ สามต่อ หนึ่ง เฟรม ผลงานในรอบปีที่ผ่านมา เซียวกัวตงลงแข่ง ห้าสิบแปด นัด ชนะ สามสิบห้า ครั้ง แพ้ ยี่สิบสาม ครั้ง เจ้าซินถงลงแข่ง หกสิบเอ็ด นัด ชนะ สี่สิบ ครั้ง แพ้ ยี่สิบเอ็ด ครั้ง เทียบเคียงฟอร์มการแทงที่ผ่านมา เจ้าซินถงมีสถิติที่ดีกว่า ทั้งการเจอกันและผลงานในรอบปีที่ผ่านมา ทั้งสองคนเป็นนักสนุกเกอร์รุ่นใหม่ที่กำลังจะมาทดแทนรุ่นพี่ ต่างคนต่างสร้างผลงานไว้เป็นที่ประจักษ์ เสี่ยวกัวตงอยากจะสร้างผลงานให้ดีขึ้น ส่วนเจ้าซินถงต้องการมาทวงบัลลังก์มือหนึ่งของจีนแผ่นดินใหญ่ ใครจะรุ่ง ใครจะร่วง เอฟ ซี มีความเห็นต่างอย่างไร ลงคอมเมนต์กันได้เลย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ
ขอบคุณที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ